เจอเธอเมื่อไรในใจมันวิว เด็ดดอกไม้ปลิวจนเกลื่อนถนน เธอน่ารักจนฉันเก็บไปคิดไปฝันอยากเข้าเป็นแฟนด้วยคน
หน้าตาของเธอก็หล่อพอใช้ แต่ว่าหัวใจที่ฉันเปี่ยมล้น เธอเปรียบพร้อมไปทุกอย่างจนฉันสับสนว่าต้องทำตัวยังไง
แล้วก็ไม่กล้าจริงๆนะไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงก็ใจฉันมันปิ๊งอ้าวช่วย
ผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตกฉันกลัวใครพา
ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตกตกลงเพราะหัวใจ
ไม่อยากเข้าสภาแต่รอนานๆก็ไม่ไหวนะเธอเก็บมาตั้งนานแล้วทำไมไม่มองดูฉันบ้างล่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ยิบสิบยิบสี่มองเห็นไหมจ๊ะว่าอุตส่าห์ทิ้งให้เธอเก็บทำไมไม่เก็บสักทีล่ะคะ
ไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆทุกครั้งที่ฉันเจอเธอฉันนั้นไม่กล้าจริงๆจะต้องทำท่ายังไงจะพูดจะเริ่มยังไงก็ใจฉันมันปิ๊ง
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตกฉันกลัวใครพา ไป ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตกตกลงเพราะหัว ใจ ขอเสียงดังๆให้กับโบกี้และหมีเนยค่ะ
ขอเสียงให้กับคุณอิงด้วยค่ะ พวกเรา Inky B
ใช่ เราลองแนะนำตัวแบบที่กาแล็กซี่บอกให้เราทำไหม อ่ะหนึ่งแบบหนึ่งสองสามพวกเรา Inky B อย่างเงี้ยอ่ะน้องเนยโอเคไหม มาหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเรา Inky B ค่ะ ได้อยู่นะ
ได้ไหม
ได้ไหมคะทุกคน ใช่ไหม
<laughs>
น้องเนยสนใจฟอร์มวงไหมคะ สนใจไหมคะ น้องเนย เมื่อกี้ผ้าคือผ้าน้อง
ถ้าน้องเนยผูกใหญ่มาก
เนยใหญ่มากจริงๆแล้วใหญ่มาก
อ้าวไม่ใหญ่เท่ากันปะ
อ้าวทำไมมันผูกล่ะ มีใคร น้องเนยผูกผ้าไว้เหรอคะ
น้องโบก็ผูก
จริงเนี่ย ผ้าเราไม่เท่ากัน แหม อันนี้คือเช็ดหน้าเผื่อพี่ๆทุกคนได้เลยนะคะเนี่ย จดชื่อ ไหนไหนลองเช็ดหน้าพี่โบกี้หน่อย เช็ดหน้าพี่โบกี้ อ่ะก็วันนี้นะคะ พวกเรา Inky B นะคะ ก็ได้มาฟอร์มตัวกันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าพิเศษสุดๆ
พิเศษจริงเอออยู่ดีๆก็ต้องมาเต้นเนี่ย
น้องเนย
พิเศษมาก
ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ ใช่ไหม คือไหนๆเราฟอร์มวงกันขนาดเนี้ยอิงว่าเราต้องถ่ายรูปเก็บปกไว้ก่อน เพราะว่านานๆที แล้วเราต้องมีปกอัลบั้มถูกไหมเอ้ยเขาเรียกยังไม่ถึงอัลบั้ม ปกโปรไฟล์
ปกแบบ cover ของวง
โปรไฟล์ศิลปิน
ใช่
อ่ะ แต่ว่าน้องเนยพร้อมไหมคะ เดี๋ยวสอนพี่ๆโพสท่าก่อนได้ไหม อ่ะลองสักท่าหนึ่ง
โอ้โห
ท่า
น้องเนยชนะ
นี่เหรอ อย่างนี้เลยนะ โอเค งั้นเราเดี๋ยวทำท่านี้กัน แต่ว่าก่อนที่จะถ่าย เดี๋ยวเราเรียกมีพี่คนหนึ่งมาช่วยถ่ายดีไหมเอาไหม โอเค ขอเชิญคุณเตตะวันค่ะ แหม ขึ้นมาช่วยน้องถ่ายหน่อย
ถ่ายจากตรงนี้ได้ไหม หรือว่าต้องขึ้นไปถ่ายบนเวที
แล้วแต่พี่เลยแต่ว่า
ก็ขึ้นก็ได้
ขึ้นมาละกันเขาจะได้เห็นพี่ด้วย เพราะเขาเห็นไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ขอเสียงให้คุณเตตะวันอีกหนึ่งทีนะคะ
อันนี้ขึ้นมาในฐานะช่างกล้องครับ ฝากตัวด้วยครับ อันนี้วง
เรายังขาด
กระเป๋าแบรนด์เนมครับ ไม่มีอะไรครับ
เรายังขาดอยู่
ก็เจเจชอบแย่งเน็ตเลยต้องมีเน็ตส่วนตัว
อ่ะพี่เตเอาไงมุมไหน
ขอชื่อวงก่อนจะได้รู้มุมภาพ ชื่อวงอะไรนะครับ
Inky B
Inky B ดูน่ารักอ่ะงั้นขอภาพแบบ
Galaxy AI เขาตั้งให้เลยนะเนี่ย
อันนี้ Galaxy A ตั้งให้ใช่ปะ
ใช่
ดีถ้าอิงตั้งเองไม่น่าได้แบบนี้ โอเค
แหมตัวเองมาอ่ะน้องเนยโพสท่าเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ๆทำตาม
ขยับตรงนี้นิดนึงครับ ขอให้อยู่ center นิดนึง
อ่ะขยับซ้ายหน่อยค่ะ
น้องเนยอยู่ center ใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้เป็น main visual ใช่ไหม
ใช่
โอเค
เป็น main visual
เป็น visual เป็น visual
แล้วใครเป็น main dance นะน้องเนย
น้องอิงค่ะ
บอกกี้
โบกี้เป็น main
ขอถอยหลังสัก2ก้าวได้ไหมครับ
ถอยหลังหรือเดินหน้านะ
ถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังน้องเนยถอยหลังสองก้าว
โอเค แล้วขอชิดๆกันนิดนึงครับ
ชิดชิดโอเคชิดชิด
feel หน้าปกคู่สร้างคู่สม